สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรบายภาคภูมิสกุลฟาร์มแพะนะครับ วันนี้สวัสดีวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นะครับสวัสดีวันส่งท้ายปีด้วยนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร พี่น้องชาวฟาร์มแพะนะครับ แล้วก็พี่น้องที่กำลังจะมาเลี้ยงแพะนะครับกำลังศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ที่กำลังจะมาเลี้ยงแพะ ในปีนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เป็นวิกฤตอย่างมากเลยนะครับกับโรคระบาด ทั้งโรคสัตว์และโรคคนนะครับ เหมือนกันเลย เราจะจัดการอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้าเป็นโรคคนก็ควรเว้นระยะห่างกักตัวอยู่บ้านนะครับ ถ้าเป็นโรคสัตว์ก็ควรมีมาตรการต่างๆนะครับในการฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มทุกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นฟาร์มแพะของเราก็จะต้องมีมาตรการนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อโรยปูนขาว นะครับ แล้วก็ สำหรับคนนอกที่มาเยี่ยมชมก็อย่าให้สัมผัสตัวแพะโดยตรงนะครับให้ยืนดูได้ภายนอกได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเราต้องปลอดโรคนะครับ save โรคไว้ก่อนนะครับผม ยังไงแล้วก็ วันส่งท้ายปีนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับมีความสุข นะครับผ่านพ้นวิกฤตโรคภัยต่างๆไปให้ได้ภายในปีนี้นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ ขอให้พวกเราก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับเจริญรุ่งเรืองทางด้านการทำการเกษตรกรรมนะครับ อาชีพใดในโลก นะครับ ก็ต้องกินนะครับ ต่อให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกรวยที่สุดในโลก ก็ต้องกินอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะครับยังไงเราไปได้แน่นอนนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะการเกษตรเกี่ยวกับทางด้านอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารคนอาหารสัตว์นะครับ อาหารพืชก็อาจจะเป็นพวกปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก นะครับต่างๆ อาชีพบนโลกใบนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เป็นกำลังหลักของโลกนะครับ คืออาชีพเกษตรกรรมนะครับอาชีพที่ เป็นปัจจัยพื้นฐานหลัก นะครับเป็นปัจจัย4เป็นปัจจัยพื้นฐานหลัก ที่มนุษย์ทุกคนต้องมีนะครับ อาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องกินต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ต่อให้คน จะลบลาฆ่าฟันหรือจะ อยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ เรื่องอาหารสำคัญที่สุดนะครับผม พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ อยากเลี้ยงแพะอยากศึกษาเรื่องแพะ ทางฟาร์มของเรานะครับภาคภูมิสกุลฟาร์มแพะนะครับ สถานที่ตั้งนะครับตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรายินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับ เมื่อ ฟ้าใหม่ปลอดภัยโรค ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมมาศึกษาหาความรู้นะครับผมยินดีแนะนำความรู้และสอนให้ฟรีนะครับ สอนเทคนิคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง อาหาร ยารักษาโรคการสังเกตอาการโรค ที่อยู่อาศัย นะครับ ปัจจัยต่างๆนะครับที่จะทำให้แพะเจริญเติบโตปลอดโรคแข็งแรงเนื้อเยอะ นะครับ แนะนำได้นะครับทางด้านพันธุกรรม แพะ ผ่าเหล่ายังไงผสมยังไงนะครับพัฒนาสายพันธุ์ยังไง ที่จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นนะครับ เลี้ยงแพะอย่างไรให้อ้วนนะครับนี่ก็สำคัญนะครับบางคนเลี้ยงแพะเลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วนผอมอยู่นั่นแหละครับ แล้วเราจะมีวิธีแนะนำนะครับ ท่านใดนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีพ่อพันธุ์เลือดสูงจำหน่ายนะครับ ในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ พ่อพันธุ์เลือดสูงนะครับ เราจะมีแบ่งจำหน่าย สำหรับเกษตรกรนะครับ มือใหม่นะครับ ภาคภูมิสกุลฟาร์มแพะเราจะมีพ่อพันธุ์ เลือดสูงจำหน่ายนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับที่กำลังจะเริ่มต้นเลี้ยงแพะนะครับ มาศึกษาความรู้จากพวกเราได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาก่อนได้ที่เบอร์ 0895217180 นะครับผมจะว่างทุกวันอาทิตย์ แล้วก็ ถ้าหยุดวันไหนก็จะแจ้งรายละเอียดไปเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ว่า อยู่ฟาร์มหรือไม่นะครับ หรืออย่างไรนะครับ ยังไงแล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุข กักตัวอยู่บ้าน อย่างปลอดภัย กินอยู่บ้านอย่าเพ่นพ่านแล้วจะปลอดภัย จะไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยเว้นระยะห่างแล้วก็ เจลล้างมือนะครับทำความสะอาดให้ดีนะครับผม ยังไงแล้วก็โชคดีมีชัยสวัสดีปีใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านใดที่มีได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ทางภาคภูมิสกุลฟาร์มแพะ เรื่องแพะแพะเกษตร YouTube Channel สวัสดีครับ